ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงแรมที่2นะคะ ชื่อ The shore katathani ค่ะ ตอนนี้กำลังรอเช็คอินอยู่นะคะ ก็เรารถ buggy มารับนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในตัวห้องกันนะคะ บุย
นี่มีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย
กลัวมาก
เปิดไม่ได้
Fuck. Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why?
ถ่าย MV เหรอ ถ่าย MV เหรอ เกะกะชิบหาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ร้านอาหารชื่อ The Harbor นะคะ เป็นร้านอาหารของโรงแรมค่ะ ห้องที่เราจองมานะคะ เขาก็มี complimentary ให้ก็คือเป็นอันนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เขาเรียกว่า floating cocktail
สักอย่าง
มากับแพ็กเกจนะคะที่เราจอง ตอนนี้ก็กลับมาที่ห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวมา เจอกัน day 3 นะคะ ว่าเราจะไปไหนกันบ้างค่ะ ก็จะย้ายโรงแรมเหมือนเดิม
บาย
Pas de soleil, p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 as de soleil.
สวัสดีค่ะ Day 3 นะคะ ตื่นเช้ามาตั้งแต่ 7:30คือแบบมัวแต่ถ่ายคอนเทนต์จนเนี่ยต้องหยิบมาทุกอย่างเพราะว่า
ปิด
breakfast ตอนเช้าที่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะเขาจะปิดตอน 11 โมงแล้วตอนนี้คือ เราเข้ามาตอนประมาณ 10:56 ก็คือหยิบทุกอย่างที่มีจริงๆ ขอบคุณค่ะ กินก่อนนะคะ
A few moments later.
เดินให้มันสวยๆหน่อยดิ เออ 600K เลยนะ เหมือนเดิม เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน สระน้ำทะเล ที่เขาตกแต่งให้เหมือนกับ เราอยู่บนชายหาด นี่เลย เอาอะไรแล้ว ไม่ ร้อนเหลือเกิน
อันนี้ชื่อว่า
บีโกหมอย
มันพูดออกอากาศได้เหรอ
ก็มันชื่อบีโกหมอย
อันนี้เป็นสองไปข้อเมนูของร้านทอรีสนะคะ นี่คือแบบเป็นเหมือนจุด
คนเป็นล้าน
คล้ายๆ check-in point เหมือนกันที่แบบว่าคนชอบมาเดิน ถ่ายรูป
คนเป็นล้าน
ซึ่งเราก็ได้รูป
เดินมาได้ไม่นานนะครับ กลัวไอติมละลายก่อน
อร่อยอ่ะ อร่อยทั้งสองอันเลยอันนี้มันก็คือเหมือนแบบคล้ายๆแป้งโตเกียวนะคะ คล้ายๆ ไอติมก็คือแบบ
มันคือรสชาติเหมือนแป้งโตเกียว
ฮะ
อันนี้ละลายเร็วมาก แนะนำถ้ากิน สั่งกลับบ้านนะครับก็กิน หน้าร้านไปเลย เดินกว่าจะถึงรถคง
ละลายพอดี
ขอตัวไปกิน
Pose, pose, photo shoot.
Roger, roger.
Fuck that bitch, try put the fee on it. Bet put the free on it.
แนะนำให้มา ช่วงเช้ากว่านี้ไม่ก็เย็นกว่านี้ไปเลย ร้อน
เย็นเนาะ4-5 โมงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินโรงแรมนะคะ Sala Phuket ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปกันมาที่ตลาดทะเลสดหาดราไวย์นะคะ มากินแบบพวกซีฟู้ดอะไรอย่างนี้ก่อน
ก็ไปเลือกเดินซื้ออาหารของสดข้างหน้านะเลือกเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาทำร้านที่เราต้องการเลยซึ่งในร้านอะปกติจะไม่มีอาหารสดเนาะ
ใช่เขาจะแบบโคกัน
ต้องซื้อข้างหน้ากันเพราะ ต้องซื้อข้างหน้าแล้วก็เอามาให้ที่นี่ทำ
มาให้ร้านทำ
ก็แล้วแต่ร้านเลยว่าเราชอบรสชาติแบบไหนไปเลย
เดี๋ยวให้ดูว่าสั่งอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นซาชิมิกุ้ง lobster นะคะ ก็เอาหัวมาทำต้มยำ ก็มีอันนี้ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาว ก็หอยนางรมสด เดี๋ยวรอกุ้งเผาอีกหนึ่งอย่าง
Till I go numb, dancing till my legs.
หมายเลข4จิรเมธ Set your mark ปิด
มาเล่นเกม
ต่อผลไม้ไปเรื่อย
ต่อผลไม้ไปเรื่อยๆ องุ่น
องุ่นแอปเปิ้ล
องุ่นแอปเปิลสตรอเบอรี่
องุ่นแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ส้มโอ
องุ่นแอปเปิลสตรอเบอรี่พุทราจีน
กูส้มโอกูไปไหนล่ะ
ไม่ได้พูดเหรอ
มึงฟัง
โอ้ยตะวีนะ
ไป Day 4นะคะ เมื่อคืนคือแบบว่ากลับมาเขาเรียกอะไรมาเช็คอินที่พักแล้วคือแบบมันมืดมากแล้วก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายรอบๆให้ดูนะคะว่า ห้องเราเป็นยังไงบ้าง นี่คือแบบ
กลับบ้านกัน
เดี๋ยวถ่ายข้างนอกให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะคะ ก็กำลังจะเตรียมเช็คอินแล้วก็กลับกรุงเทพค่ะ
เย้กลับกรุงเทพ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าคลิปนี้แบบพูดไม่ถูกหรือว่าตัดต่อมามั่วยังไงก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ
บ๊ายบาย